สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแล้วแต่ภูมินะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Banana Sound Studio นะครับ วันนี้เราจะมีการลงเสียงนะครับ ก็คืออัดเสียงเพลงเลือกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณแม่ เปิดนี่หน่อยสิอันนี้คือคุณแม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ คุณแม่คือพี่ป๋อมเป็นผู้จัดการภูมินะครับ
ปากแดงมากเลย
อืมปากแดงสุดฤทธิ์ คือจริงๆภูมิจะขอเล่าก่อนว่าภูมิมันไม่มีความมั่นใจเลยนะเรื่องการร้องเพลงครับคือเป็นศูนย์เลย มีครั้งหนึ่งคนดูแลที่ช่องบอกว่าเอ้ยภูมิพี่ฟังเสียงแล้วชอบอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวให้ภูมิร้องเพลงผมบอกว่าภูมิร้องไม่ได้ครับภูมิร้องไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เสียงมันสูงอะไรเงี้ยเขาบอกภูมิยังไม่เคยลองเลยทำไมไม่ลองดูก่อนเนี่ยเขาก็ส่งเพลงมาผมก็เลยอัดไว้ส่งไปครับแล้วก็ร้องให้เขาฟังหลังจากนั้นเขาไม่เคยถามผมอีกเลย
แล้วจนได้มีโอกาสครั้งหนึ่งที่ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์เนาะ
อ่าใช่เพลงประกอบซีรีส์ตอนนั้นเรื่อง
อ่า
Bake Me Please นะครับเพลงชื่อว่าเพลงกลืนได้รู้ว่ามันมี sound ที่มันสามารถช่วยได้เยอะตอนนี้ก็กำลังจะมาอัดอีกเพลงนึงนะครับเพลงนี้ใช้ใน บอกเลยไหม
เก็บเป็นความลับก่อนดีกว่า
แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ปล่อยเมื่อไหร่ไง
อืมอืมใช้จริงๆก็ใช้ในแฟนมีต
จะใช้ใช้ในแฟนมีตผมว่าอาจจะออนหลังก็ได้แต่เดี๋ยวเราเข้าไปห้องอัดกันอีกทีครับเจอกันครับ น้ำลายทุกคนจะบอกว่ามันเป็นคลิปที่ผมเพิ่งเริ่มทำนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วย นะจ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้คุณพี่
พี่ต่อยครับ
พี่ต่อยนะครับคือจริงๆพี่ต่อยเนี่ยทำเพลงอยู่กับฉันฝันถึงใครเวอร์ชันอัพกับภูมิใช่ไหมพี่อัพพี่อัพกับภูมิแล้วก็เจอกันอีกทีในเวอร์ชั่นของเลือกแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ เลือกแล้ว
อ่าตื่นเต้นเลยครับ
สวรรค์ได้เลือกมาแล้ว
โอ้พี่ต่อยเวอร์มากครับ
ว่าให้เรามาเจอกัน
โอ้แล้วคือจะบอกว่าพี่ต่อยผ่าตัดเสียงภูมิ
ไม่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 
อยู่กับฉันฝันถึงใครเยอะมาก
น้อยมาก
ว้าพี่ต่อย
น้อยมากจริงครับคือเอาจริงทุกอย่างครับถ้ามัน original ได้ก็จะดีที่สุดพี่พยายามแบบว่า
โอ้ขอบคุณมากครับ
ตอนนั้นก็ของภูมิก็น่าจะทำไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือผ่าตัด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ของจริงเก้าสิบ เดี๋ยวมาเจอมาฝั่งนี้ก่อน มาเจอกับพี่นุก่อนครับ
พี่นุกสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
พี่นุก็จะเป็นคนที่บันทึกแล้วก็จะจัดการ mix เสียงให้ออกมาสมบูรณ์สวยงาม
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเริ่มอัดกันแล้ว นะจ๊ะ รู้ ว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนรู้ ว่าไม่ควรคิดฝันไปไกล รู้ ต่อให้ฉันห้ามตัวเองสักเท่าไร ไม่มีทางที่ใจ จะยอมรับ ไม่ว่าพรุ่งนี้หรือเมื่อไร ก็เลือกแล้ว ที่จะรักเธอ เดี๋ยวภูมิขอลองวอร์มอีกรอบหนึ่งแล้วก็มันสามารถปรับลดหรืออะไรแบบนี้ครับเผื่อจะรู้ว่ามันเป็นยังไงถ้าเทียบกับเสียงภูมิ รู้ ว่าไม่มีอะไรที่แน่นอน รู้ ว่าไม่ควรคิดฝันไปไกล รู้ ต่อให้ฉันห้ามตัวเองสักเท่าไร ไม่มีทางที่ใจ จะยอมรับ ที่จะรักเธอไม่ว่าพรุ่งนี้หรือเมื่อไร รู้ ว่าไม่ควรคิดฝันไปไกลที่จะรักเธอเลือกแล้วไม่กลัวต้องเสียใจรู้ ว่าไม่ควรคิดฝันไปไกล รู้ ผ่านไปหนึ่งท่อนนะครับ ไปดูกันต่อ ที่ใจจะยอมรับเลือกแล้วที่จะรักเธอ เลือกแล้วที่จะรักเธอ เลือกแล้วที่จะรักเธอเธอ ที่จะรักเธอ เลือกแล้วที่จะรักเธอ เลือกแล้วไม่กลัวต้องเสียใจเลือกแล้วที่จะรักเธอ ตอนนี้ทุกคนกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับ เป็นไงบ้างฮะ พอเป็นไปได้ไหม
อ๋อ
อยากไหมอยากเป็นศิลปินใช่ไหม
ได้ไหม โอ้ย โอ้ย
คือเราคุยกันเรื่องดนตรีเลยชอบเป็นศิลปิน
โอ้ย
สมัยเนี้ยชอบ
ดี
อ๋อ
เป็นนักร้องมากกว่าเป็นนักแสดง แล้วหนูแล้วลูกอยาก
ชอบนักแสดง
ดีละ สู้ต่อไป
ชอบนักแสดง
เหนื่อยต่อไป
เป๊ะเป๊ะเป๊ะหมายถึงอะไรดีแล้ว คำตอบคำตอบมันดู
เอ้ยคำแปลกๆอ่ะพี่เบบ
คำตอบมันดูเหมือนแบบแอบด่าเบาๆยังไง
เอ๊ะ
เหมือนด่าเลยอ่ะ
เลือกแล้วไงลูก
หยุดหยุดเถอะอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อเราเลือกแล้ว
เออหนูเลือกแล้วไง
เลือกแล้วที่จะเป็นนักแสดงไม่
เสียงในซิงค์อะให้มันเบาลงแล้วเหมือนเสียงจริงมันจะแบบไปอีก
ไม่
อ๋อแล้วมันจะมันจะมันจะควบคู่กันไป
ใช่
ที่ใจ
กับถ้าซิงร้อยก็คือไอเนี่ยเสียงเพลงอะร้อยเลยไอนี่คือปากซิงเลย
ภูมิเป็นดนตรีร้อยได้ไหมเราเขียน
<laughs> แรงมาก แรงมาก
ไปยืนประกอบแล้ว
ดนตรีร้อย
ไม่เคยมีใคร
เสียใจ แล้วที่จะรักเธอ ไม่ว่าพรุ่งนี้หรือเมื่อไร ไม่ว่าพรุ่งนี้หรือเมื่อไร ไร ก็เลือกแล้ว ที่จะรักเธอ ไม่ว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าไม่ว่าพรุ่งนี้หรือเมื่อไร เลือกแล้วไม่กลัวต้องเสียใจ จะดีจะร้ายไม่สำคัญ อ่ะโอเคครับตอนนี้ ไปลองฟังเพลงกันนะครับอัดน่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปิดไอ้ตรงเนี้ยไปด้วยเดี๋ยวฟังพร้อมกันเลยนะครับ
ไป ครับผม ว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนรู้ ว่าไม่ควรคิดฝันไปไกล รู้ ต่อให้ฉันห้ามตัวเองสักเท่าไรไม่มีทางที่ใจ จะยอมรับเลือกแล้วที่จะรักเธอเลือกแล้วไม่กลัวต้องเสียใจเลือกแล้วที่จะรักเธอจะดีจะร้ายไม่สำคัญเลือกแล้วที่จะรักเธอไม่ว่าพรุ่งนี้หรือเมื่อไร ก็เลือกแล้ว ที่จะรักเธอ ให้เธอมีฉันข้างข้างกายใคร ก็คงไม่รู้ตอนสุดท้ายแต่อยังน้อยได้รักกันสักครั้งเลือกแล้วที่จะรักเธอเลือกแล้วไม่กลัวต้องเสียใจเลือกแล้วที่จะรักเธอจะดีจะร้ายไม่สำคัญเลือกแล้วที่จะรักเธอไม่ว่าพรุ่งนี้หรือเมื่อไร ก็เลือกแล้ว ที่จะรักเธอ
น้องติดประโยคไหนไหม
โอ
น้อง้ติดคำไหนไม่รู้
ไม่ติดครับ
พี่กำลังคิดอยู่ว่าไอ้สามสามรู้อันแรกอะแบบ ติดกันไหม
ได้นะครับได้
เผื่อไว้
เป็นเทคเดียวกันเลยเหรอ
เพื่อไว้
ใช่
ได้ได้
แต่จริงๆแบบจะจะเว้นก็ได้แต่ว่าลองลองดูคือแค่อยากให้มันลองว่ามันมี inner แบบที่มันต่อกันได้ตอนนี้น้องมันร้องถึงอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
เหลือแค่อยากได้แบบเป็นเหมือนความมั่นใจความแบบ inner อารมณ์ร่วมอย่างเงี้ย
เข้าห้องกันต่อนะครับ ตอนนี้มีประมาณสองจุดที่ เราจะแก้ไข เป็นช่วงแรกๆเลย พร้อมครับ รู้ ว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนรู้ ว่าไม่ควรคิดฝันไปไกล รู้ ต่อให้ฉันห้ามตัวเองสักเท่าไร ไม่มีทางที่ใจจะยอมรับ ไปไปฟังกันดีกว่าครับ รู้ว่าไม่ควรคิด
เพลงเลือกแล้วอ่ะหนูว่ามีร้องเดี่ยวด้วยหนูจะหนูจะมาอัด rearrange ใหม่โดยที่เป็นเวอร์ชันที่พี่ต่อยเขาจะทำเป็นเหมือนไลฟ์คอนเสิร์ตใช่ไหม
มันไม่สามารถใช้เวอร์ชันนี้ได้อะ
คือจริงๆคือจริงๆมันใช้เวอร์ชันนี้ได้แต่ว่าพวกพี่อะกำลัง
ใช่
concern กันว่าพอมันเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตอะลูก
ครับ
มัน beat มันจะแบบ
อีกแบบหนึ่งเนี่ยครับ
เออมันใช่
ใช่
อ๋อ
ความสนุกมันจะ
ใช
ใช
ต้องแบบ
่
่
feel คอนเสิร์ต feel live
ก็เหมือนกับว่าดนตรีมันจะเปลี่ยนไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แล้ว เขาเรียกเออนิด
นิดหน่อยอาจจะบีบกลอง
นิดหน่อย
หน่อย
ให้มันแบบว่ามี dynamic
เหมือน cover ของภูมิ
เออมันดูพุ่ม
เหมือนเหมือน
เออ
เออสัก
เออ
cover ของภูมินิดหน่อย
อย่างหนึ่ง
อ่า
ขอ แค่เธอลองมองสบสายตามา ให้เธอมีฉันข้างข้างกายใคร ก็คงไม่รู้ตอนสุดท้าย แต่อยังน้อยได้รักกันสักครั้
ลุคนี้พี่ป๋อมดูเหมือนโปรดิวเซอร์มาก ร้องเพลงเพลง
ง
ได้มากเลย
แล้วที่จะรักเธอ
จริง
เลือกแล้วไม่กลัวต้องเสียใจ เลือกแล้วที่จะรักเธอ
จริงๆเสียงภูมิไม่ได้แย่นะถ้าคีย์เสียงภูมิถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราอาจารย์มีอาจารย์สอนแล้วแบบเราลองในสมุดเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยคือมันมันยังแกว่งเนาะโน้ตเรายังแกว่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 งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราร้องสด
แกว่ง เป็นงูเลย น้องแกว่งอย่างนี้ นี่โนซ้อม
จะบอกว่าพรสวรรค์ล้วนๆ
พอตะวันอะไรอ่ะ ไม่รู้ตอนสุดท้าย แต่ยังน้อยได้รักกันสักครั้ง เสร็จเรียบร้อยกราบของคุณครับขอบคุณพี่นะครับผมนี่ครับของคุณเปียครับ
ยังไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้
อ๋อ ตื่นเต้นอ่ะอยากอยากดูแล้วอ่ะ
พี่ต่อยว่าน้องเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ควรจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
นะน
โอ้
แล้ว
ะ
ถ้าถ้าขนาดนี้แล้วอ่ะ
โอ้
อืม
จริงๆอ่ะพี่ต่อยชมชมภูมิให้พี่ฟังตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
นะครับ นะครับ
ใช่
เขาบอกว่าเสียงดีนี่
อืม
<laughs> พี่ว่าเนื้อเสียงเราอะดีแต่สิ่งสำคัญคือมันเลยต้องมั่นใจอะในการร้องมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยเวลามันพอปล่อยเสียงมามันก็จะธรรมชาติขึ้นถ้าเกิดสมมติซ้อมบ่อยๆเนี่ย
เนื้อเสียงดี
ครับผมพี่ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
นี่พี่นุด้วยต้องวันนี้วันนี้ต้อง
ขอขออนุญาตถ่ายนิดนึงได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
ต้อง
นี่ครับสุดๆครับผมโปรดิวเซอร์
บริษัท
อ้าวแล้วพี่พี่ต่อยอะครับ head
Executive Producer
อ่าโอเค เรียกไม่ถูกนะครับ โปรดิวเซอร์ and super producer
Exec Executive Producer
โอเคครับ
อ่ะเราฝากนิดนึงวันนี้วันนี้เรามาอัดที่ไหนนะ
Banana Studio
บานาน่าใช่
อื ม
ที่สุดแห่งวงการเพลง
อ่า
ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวจะรอฟังแบบ final นะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เลย
โอเค ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากครับแล้วฝากติดตาม YouTube ช่องแล้วแต่ภูมิต่อด้วยนะครับผม แล้วเจอกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้ามีอะไรอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ
เย
สวัสดีคร
สวัสดี
้
ับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ